นะครับของ แอล จี ซึ่งสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่าที่ที่คิดนะครับคอนเซ็ปต์ของที่นี่นะครับคือต้องการให้ที่นี่เองเนี่ยเป็นแหล่งที่สามารถที่จะเข้ามาเนี่ยเพื่อศึกษานะครับนะครับเป็นแหล่งครีเอทีฟนะครับไม่ว่าจะเป็น นักศึกษาผู้ออกแบบนะครับมัณฑนากรสถาปนิกต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาที่นี่ได้ ที่นี่เราเลือกใช้หินสังเคราะห์ของ แอล จี HiMax ครับ มีข้อดีอยู่หลายจุดนะครับ ข้อแรกเนี่ยผมว่าดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าวัสดุเนี่ยไม่มีรูพรุนนะครับ จึงทำให้สิ่งสกปรกเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปในเนื้อของวัสดุได้นะครับ ที่สำคัญวัสดุนี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ สามารถนำมา reuse ใช้ใหม่ได้ครับ มีสีสันให้เลือก หลากหลายนะครับ เราสามารถที่จะนำไป ออกแบบเนี่ยอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น top ครัว เก้าอี้หรือแม้จะเป็น shelf ต่างๆนะครับ มันสามารถที่จะสร้างครีเอทีฟให้กับนักออกแบบได้ทุกรูปแบบนะครับ ตอบสนองได้นะครับทุกดีไซน์
ต้องขอบคุณมิสเตอร์โฮมนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นผู้รอบรู้นะครับในเรื่องอุปกรณ์ตกแต่งบ้านอย่างแท้จริงทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเรียกว่าเป็น Mister Know Everything เลยนะคะเกี่ยวกับบ้านค่ะ
ครับ ใช่ถูก
ครับผม
ค่ะ
แล้วครับเวลาที่เราคิดถึงอุปกรณ์เกี่ยวกับการตกแต่งบ้านอุปกรณ์ accessory ต่างๆไม่ว่าเป็นรานเลื่อนรานลิ้นชักนะครับที่ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบาย
ครับ
ค่ะ
ขึ้นนะครับอย่าลืมนึกถึง Home Decorative Products นะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับวันนี้นะครับมาถึงช่วงตอบปัญหานะครับน้องกัสนะฮะ
ครับ
ส่งเข้ามาถามนะครับเรื่องของคือที่บ้านของน้องเขาเนี่ยครับอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับแต่ว่าอยากจะเปลี่ยนเรื่องแรกคือเรื่องของโทนสีเลยอยากจะมารู้ว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
สีเนี่ยควรจะใช้โทนแบบไหนมันจะให้ความรู้สึกแบบไหนนะครับพี่ตุ้มแล้วก็อีกหนึ่งคำถามก็คือการใช้สีโทนตัดกันเนี่ยมีคู่สีไหนบ้างแล้วก็มันช่วยให้
อ่า
อืม
เกิดความรู้สึกไหนเพิ่มขึ้นครับกับการใช้สีตัดกันครับ
ค่ะ
เรื่องสีที่ถามมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องอะไรที่เรียกว่าง่ายและถูกที่สุดนะ อี คิว
ครับ
อ้าวจริงเหรอคะ
เพราะว่าเป็นวัสดุตกแต่งบ้านที่มันเปลี่ยนความรู้สึกเราเนี่ยแล้วก็ง่ายแล้วก็ถูกด้วยเนื่องจากคุณสมบัติของสีนะครับที่บอกว่ามีโทนร้อนและก็โทนเย็นนะครับซึ่งสี
ครับ
ค่ะ
โทนร้อนเนี่ยทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นโทนที่เป็นสีแดงนะครับสีส้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แดงส้มนะฮะสีแรง
ค่ะ
ส่วนสีฝั่งตรงข้ามที่เป็นให้ความรู้สึกเย็นนะ
เย็น
ๆนี่
ครับที่
ค่ะ
ครับ
ความรู้สึกทำให้สบายนะครับไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีเขียวนะครับก็จะเป็นสีที่จะทำให้เรารู้สึกสงบแล้วก็
ฟ้าเขียว ค่ะ
ครับ
ดูสบายนะครับเพราะงั้นเนี่ยอยากได้ห้องบรรยากาศไหนเนี่ยเราก็ใส่สีที่มันมีคุณสมบัติของสีต่างๆเหล่านี้ลงไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าเกิดเป็นห้องนอนเราอาจจะต้องการอะไรที่มันดู
เย็นเย็นเย็นสบาย
เออนอน
สบายๆ
สบาย
ก็นำคุณสมบัติของสีโทนเย็นมาใช้
สบาย
ครับ
นะครับขณะเดียวกันนะครับคุณสมบัติของสีที่แตกต่างกันเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับทำให้ห้องเราเนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศไปได้เช่นกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
นะครับคู่สีตรงนี้นะครับที่เป็นคู่สีตรงข้ามเนี่ยที่น่าสนใจมาใช้ในการตกแต่งได้นะครับสีคู่ตรงข้ามมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยมีเยอะแยะเลยค่ะมีตั้งแต่เขียวแดงนะคะ
ครับ ครับ
มีฟ้าตัดน้ำตาลก็สวยนะ
ครับผม
ครับ
คะเอาสีชนสีไปเลยค่ะ
ลองเอามาเทียบกันดูบางทีเนี่ยอาจจะคิดว่ามันไม่ได้คู่ตรงข้ามกันในวงล้อ
ลองดู ค่ะ
ครับใช่
สีนะฮะแต่ว่าพอมาแปะกันแล้วมันเท่
แต่มันไปด้วยกันมันก็ดูสวยดีนะคะแล้วก็มีอีกสีหนึ่งที่เกดคิดว่า
อ่าถูกต้องครับ
มันเป็นสีแบบคลาสสิกเดิมๆเลยนะคะ
อืม
ขาวตัดดำเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
บางทีเป็นห้องแบบว่าชายหนุ่มนะคะ
ครับ
ครับ
ใช่
ก็เป็นสีขาวตัดดำ
ก็
นี่แหละครับเป็นคำแนะนำจากรายการโชว์รูมนะครับน้องกั๊ตลองไปทำดูนะครับได้ผลเป็นยังไงส่งรูปให้ดูหน่อยนะครับ
เอาละครับหรือคุณผู้ชมนะครับฟังแล้วยังนึกภาพไม่ออกนะฮะนี่ครับมานี่เลยครับแอ
ครับ
ค่ะ
สปายพระรามสี่โดย เอพีนี่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ห้องหนึ่งเนี่ยครับมีอยู่ธีมที่เป็นนักดนตรีนะครับที่แบบว่าเอากีตาร์สีแดงมาวางแล้วก็มีสีที่ตัดกันนะครับมันดู active นะครับเด็กๆ
อ่า นั่นแหละห้องนั้นแหละ
อืม
นี่พอมาอยู่ปั๊บเนี่ยผมว่าไม่มีการนอนอยู่บ้านต้องออกไปเรียนออกไปเรียนอ่านหนังสือ
เออดูแล้วน่ารักดีด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
ครับ
อืมค่ะ
นะใครที่อยากจะถามคำถามเรานะครับอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการแต่งบ้านนะครับได้หมดเลยจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เราตอบให้หมดเลยนะครับก็ช่อง
ครับ
ค่ะ
ทางด้านล่างนี่เลยครับ
ครับและสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับ แอสปายพระรามสี่จาก เอ พี ครับ
และเสื้อผ้าสวยๆหล่อๆนี้นะคะจาก Calvin Klein และ Jaspal ค่ะ
ครับ
ครับผมสัปดาห์หน้านะฮะโจทย์ของเรานะครับจะเป็น The Star ค้นฟ้าคว้าดาวคุณอาร์ตนั่นเองนะครับแล้วเขาจะให้เราแต่งห้องอะไรเนี่ยต้องติดตามสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะ โอ้
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะห้ามพลาดนะคะเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะพร้อมดารารับเชิญของเราคุณ
ครับ
ใช่ครับ
อัดค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ